สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ กรกฎดวงรายเดือนธันวาคม ส่งท้ายปลายปีดวงจะดีหรืออย่างไร กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ กรกฎช่วงนี้อึดอัดนิดนึงนะคะ แต่มีตัวช่วยค่ะ มันจะมีเรื่องของความทุกข์ความเศร้า บางคนยังยึดติดอยู่กับ สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมา ความผิดพลาด ความผิดหวัง ความล้มเหลว ความไม่ได้ดั่งใจ สัญลักษณ์ของไพ่ห้าถ้วย คนยืนมองถ้วยสามใบที่ล้มไปแล้ว คือคนที่ยังยึดติดอยู่กับอดีต ไม่ยอมรับความจริง ผิดไปแล้วช่างมัน พลาดไปแล้วช่างมัน ไม่ได้ก็ช่างมัน โอกาสอยู่ตรงนี้ ความหวังอยู่ตรงนี้ แต่เธอมองอดีต เห็นอนาคตตัวเองไหม โอกาสดีๆรออยู่นะ จะจมปลักหรอ เราไม่ใช่ควายนะคะ เราจมปลักไม่ได้ ชีวิตต้องไปข้างหน้าค่ะ โอกาสความหวังยังมีอยู่ แต่ต้องอดทน แฮงแมนเป็นไพ่การเรียนรู้ ในระหว่างที่ชีวิตติดขัด ในระหว่างที่อะไรยังไม่ได้ดั่งใจ ถูกห้อยหัวแขวนอยู่กับกิ่งไม้เนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์ของความอึดอัด แต่ไม่ได้ผิดหวังนะ มันกำลังเตรียมตัว มันกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อการเติบโตก้าวหน้า เหมือนดักแด้ที่พร้อมจะโบยบิน อึดอัดนิดนึง ขอให้อดทน อดทนรอคอยเวลาและโอกาสพร้อมที่จะเปลี่ยน พร้อมที่จะไป พร้อมที่จะโบยบิน ได้เรียนรู้อะไร ได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น ได้ประสบการณ์ ได้เพิ่มพูนความรู้วิชาการ ได้บทเรียนชีวิต The Lover จะมีตัวช่วยค่ะ The Lover เนี่ยเหมือนเกิดใหม่ พระเจ้าสร้างอาดัมกับอีฟชายหญิง เปรียบเสมือนการถือกำเนิด โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆเข้ามาให้พิจารณา คนราศีเมถุนอย่าจมปลักอยู่กับอดีต เรียนรู้ ทำความเข้าใจ เตรียมตัวที่จะโบยบิน โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ กำลังจะมีเข้ามา ยังไม่เปลี่ยนงาน ยังไม่ย้ายงาน ไม่เป็นไร อดทนรอหลังปีใหม่ สิ่งดีๆ กำลังจะเกิดขึ้นกับคนกรกฎนะคะ ความรักถ้าเลิกกันแล้วก็แล้วกันไป อย่าล่ำลี่ล่ำไล การเพ้อหาคนที่เดินจากไปไม่ได้ส่งผลดีอะไรกับตัวคุณ การยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆ เฝ้ารอ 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 อยากง้อมาขอคืนดี อาจารย์ขอพูดตรงๆนะคะ เป็นความคิดที่โง่ ความรักไม่ใช่คือไม่ใช่ เพราะความรักต้องอาศัยบุญสัมพันธ์ คนเราไม่มีบุญสัมพันธ์กัน มันไม่มีทางรักกันได้ แล้วความรักที่มันหมดบุญหมดเวลา จะไปโหยหาอดีต ย้ำคิดย้ำทำพร่ำเพรื่อ ไม่ฉลาดเลย ดวงกำลังเปิด ดวงกำลังมีเสน่ห์ Lover คือไพ่เสน่ห์ ในระหว่างที่คุณพร่ำเพ้อหาคนเก่าเนี่ย ทำไมไม่โฟกัสกับคนใหม่ คนเขาเข้ามาชอบ คนเขาเข้ามารัก เข้ามาจีบ คนที่พร้อมให้โอกาสเรา คนที่พร้อมช่วยเหลือเราก็มี กลับไปเป็นรักเก่าๆ แต่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้า จะเอาเหรอ ถามตัวเองดีๆนะ สำหรับคนโสด อย่าเพ้อหาอดีต สำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ต้องทำใจยอมรับ บางคนจะเจอรักซ้อนรักสามเศร้า จะจับได้ว่าแฟนมีเมียน้อย จะผัวนอกใจหรืออะไรใดๆไม่รู้ ก็ลองดูกันเอา แต่มันเหมือนเรายังไม่พร้อมยอมรับความจริง ไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจ รู้ว่าเขานอกใจ แต่ก็ยังทน แล้วก็ทน แล้วก็ทน ถามตัวเองนะ ให้เวลาถึงสิ้นปี ถ้ามันไม่ดีขึ้นก็เลิกซะ กลับมารักตัวเอง แล้วไม่ต้องโทษใคร ไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องโทษอะไรใดๆ เพราะมันหมดเวลาแล้ว ให้เวลาถึงสิ้นปี ถ้าไม่เลิกจะทนทุกข์ต่อไป ไม่มีใครทุกข์กับคุณนะคะ คุณทุกข์คนเดียวนะ สำหรับเรื่องการเงินมีบ้างนะคะ ที่อาจจะติดขัดบางเวลา แต่อย่างน้อยที่สุดบุญเก่าบารมีเก่ายังมาช่วยเราได้ทันเวลา ไพ่ The Lover นะถึงแม้ว่ามันเป็นการช่วยเหลือแบบมีผลประโยชน์แอบแฝง แต่ถ้าคุณเดือดร้อนติดขัดอะไรใดๆ ฟางเส้นสุดท้ายจะช่วยให้คุณรอด บางอย่างช่วงนี้อาจจะช้า รอคอยเงินอาจจะช้า บางคนมีเรื่องของทรัพย์สมบัติทรัพย์สินส่วนแบ่งที่เกิดจากคนตาย มรดกยังแบ่งกันไม่ได้ช้าติดขัด หรือว่าทรัพย์สมบัติยังคุยกันไม่ลงตัว เลขเด่นเลขมงคลคือเลขวันเดือนปีเกิดอายุคนตาย เลขจากไพ่คือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เลขเด่นจากไพ่คือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ช่วงนี้โชคลาภมาจากตัวคุณเอง ตัวคุณเป็นทรัพย์ ตัวคุณเป็นเสน่ห์ Lover เนี่ยมีคนเขาเข้ามาพิศวาสเรา ให้เงิน ให้โอกาสในเรื่องของงาน ให้ความช่วยเหลือ และเป็นโชคลาภที่มาในลักษณะของของขวัญ ของรางวัล ของมีค่า ดวงคนไม่ได้เลวร้ายไปเสียทุกเรื่อง แต่อยู่ที่ว่าคุณโฟกัสกับอะไร ถ้าคุณมัวแต่เสียดายเงิน เสียดายอดีต เสียดายรักครั้งเก่า พร่ำเพ้อกับการไม่ถูกหวย พร่ำเพ้อกับการล้มละลาย พร่ำเพ้อกับการเจ๊ง ตัวคุณเองจะไม่พบความสุข จำไว้นะ สามถ้วยล้มไปแล้วอะ อย่าไปสนใจมัน นี่ สองถ้วยยังตั้งอยู่ หันหน้ามาดูค่ะ หันหน้ามาดู นี่โอกาสมี ความสุขมี ความหวังมี อยู่ที่ว่าคุณหันหน้าเข้าหาความสุข หรือหันหน้าเข้าหาความทุกข์ ยังเสียดายอดีตที่ล้มเหลว หรือมองหาโอกาส อาจารย์รักคุณมาก อาจารย์เตือนคุณด้วยสติ หมอดูคนอื่นสะกดจิตอย่างเดียวดวงดีดวงดีนะจ๊ะ มีแต่อีแม่หมอส้มมะนี่แหละค่ะที่พูดความจริง อยู่ที่คุณจะฟังแล้วคิดได้ไหม สำหรับใครที่เปิดไพ่ส่วนตัวอาจารย์รับดูดวงส่วนตัวไพ่ยิปซีนะ ทักแชทมาดูดวงกันได้เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ส่วนเรื่องของสุขภาพ ศีรษะ ความเครียด ไมเกรน ความดัน บางคนมีโอกาสซึมเศร้านะ อันนี้ต้องระวังให้ดี ส่วนช่องท้องจะเป็นเรื่องของเคมีฮอร์โมน โดยเฉพาะคุณผู้หญิงประจำเดือนจะมาไม่ปกติ จะมีปัญหาที่เกี่ยวกับมดลูกและรังไข่ ช่วงนี้ทำบุญหาคนตาย บรรพบุรุษผู้มีพระคุณ ทำบุญกับผีไม่มีญาติ ศพไม่มีญาติ เป็นการเสริมดวงค่ะ อาจารย์รักและปรารถนาดีเสมอ สำหรับใครที่อยากบูชาวัตถุมงคล เสริมเสน่ห์ เสริมเมตตา เสริมทรัพย์ เสริมดวงความรัก หรือเสริมดวงการเงิน ใครเก็บเงินไม่อยู่บูชาชุดนี้แล้วดีมาก และใครอยากได้สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภพระอุปคุตพระศรีวลีไปพร้อมกัน ถ้ารับองค์เดียวแยกๆเนี่ยสองสามเก้า แต่ตอนนี้อาจารย์จัดโปรโมชั่น สามเก้าเก้า ได้ไปหมดนี่เลย แล้วก็แถมผ้ายันให้หนึ่งผืน ส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง อยากได้สามพระอรหันต์ หรืออยากได้พญานาค หรืออยากได้ทั้งสองชุด แคปหน้าจอไว้นะ จังหวะที่ดวงตกต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่งั้นมันจะแย่ไปกันใหญ่ ที่พึ่งทางใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทัศนคติเชิงบวกและความหวังจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยังมีชีวิตอยู่ได้ แคปหน้าจอไว้ ทักแชทมาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้ มันมีเรื่องที่ดีและมันมีเรื่องที่ต้องเตือนกัน เพราะฉะนั้นฟังอย่างมีวิจารณญาณนะคะ สวัสดีค่ะ